หรือจะอีกแบบหนึ่งนะครับ เราเอาต้นไม้มาเป็นโบเก้ข้างหน้าก็ได้ แล้วก็บอกให้นางแบบหันมาแบบเร็วๆ ฟ้าเรากดชัตเตอร์
เอาละครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะไปถ่ายรูปกันนะครับ ที่คาเฟ่กาแฟแห่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าวันนี้นะครับจะมี วิธีถ่ายรูปหรือว่าลูกเล่นอะไรให้ทุกคนได้ดูกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ
เอาละครับ ระยะทางไปก็ประมาณสัก สิบแปด สิบเก้า กิโลนะครับ
โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็มาถึงคาเฟ่ที่เราจะถ่ายรูปกันแล้ว ตอนนี้นางแบบมาถึงแล้วนะครับ โอ้โหวันนี้นางแบบมารอเราสุดยอดไปเลย โอเคมาถึงแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ด้านในกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนี่นางแบบมาถึงแล้วนะ เดี๋ยวให้ดูทางเข้า location ดีมากครับทุกคน เอาละครับขอหลบเข้ามาอยู่แอร์เย็นๆข้างในก่อนนะครับเพราะว่าข้างนอกร้อนมากนะขนาดเป็นบรรยากาศตอนเย็นนะทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปเก็บรูปข้างนอกกันนะตอนนี้เราก็อยู่กับนางแบบของเราแล้วนี่ไปกันเลย เอาละครับสวัสดีทุกคนอีกรอบด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่ที่ด้านนอกของทางร้านกาแฟแล้วนะครับตอนนี้ก็หามุมอยู่นะเพราะว่าแสงตอนนี้เป็นแสงช่วงประมาณห้าโมงเย็นแล้วนะตอนนี้ก็ค่อนข้างที่จะแสงน้อยที่สุดแล้วเรามาดูว่าเราจะได้รูปประมาณไหนกันบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ารูปประมาณไหนจะพอเก็บกันได้บ้างในกล้องตัวนี้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเก็บ รูปแรกของแสงตอนเย็นกันวันนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นนางแบบเขากำลังถ่ายคลิปเล่นกับตัวเองอยู่นะครับโดยเราจะตั้งกล้องระยะไกลนะเพราะว่าเลนส์ของเราเป็นระยะห้าสิบนะเราจะส่องไปจากตรงนี้ไม่ให้เขารู้ตัวนะครับแล้วเราก็จะกดรูปตอนที่เขาเผลอนะครับ
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนอารมณ์ก็จะได้ประมาณแบบโดนแอบถ่ายแบบจริงๆนะครับตอนนี้ก็ภูมิใช้ตัวเดิมนะครับกับเลนส์ห้าสิบแต่ตัวนี้เราใช้แค่ เอฟ สอง ก็พอแล้วนะครับมันก็ช่วยละลายได้ จริงๆแล้วจังหวะ candid แบบเผลอๆเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องแอบถ่ายก็ได้นะเราสามารถบอกให้นางแบบนะครับโพสท่าไปเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็จับจังหวะนะครับหา moment ที่ดีแล้วกดเลย หรือจะอีกแบบหนึ่งนะครับเราเอาต้นไม้มาเป็นโบเก้ข้างหน้าก็ได้แล้วก็บอกให้นางแบบหันมาแบบเร็วๆฟ้าเรากดชัตเตอร์
ตอนนี้เราก็ถ่ายเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราจะกลับไปแล้วก็ไปตัดต่อนะให้ทุกคนดูเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแสงเริ่มใกล้จะหกโมงเย็นแล้วเนาะ ดูดิ แต่แสงก็ยังดีอยู่นะครับ อันนี้ก็ถ้าเกิดวิดีโอมันสว่างก็ผมก็จะเพิ่มแสงนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์มันตกแล้วเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้ภาพแบบไหนบ้างนะครับ เก็บแสงในช่วงยามเย็นของเรานะครับ ไปกันเลยฮะ เฮ้ยเชื่อ